สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกันเลยครับ part สองเลยครับ เกม อะไรวะ เอาเมื่อกี้ยังเตรียมมาอยู่เลยไอ้สัตว์เอ้ยกูเลยลืมโอ้ยอย่า อ่ะ โอ้ยกระโดดอ๋อเกาะ มันก็มันก็เออ โอ้ my god เออ โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ย แม่งมันก็จะทำยากเหลือเกินเอา กดผิดซะงั้นเอาไปขึ้นไป ขึ้นไปโอ้ยอย่าตก โอ้ย โอ้ยคืออะไรละอ๋ออันนี้ต้อง อันนี้ต้องเป็นไงวะกูมองไม่เห็นเลยสัตว์ เป็นไงก็อ๋อผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว อ่า อ่าดูได้ก็ดูไปไอ้ควย ดูแม่งกูอยู่ได้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แม่งก็เนาะ ดูกูไปได้เนาะ โอ้ย ไปเลยครับดูกดโอ้ยชุบ โอ้ยชุบโอ้ my god เฮ้ยอย่าอ๋อเราต้องวาดทับมันดิ เป็นเป็นเป็นกลายเป็นวิศวะแล้วครับกลายเป็นวิศวะแล้วครับ แป๊บนะครับแป๊บนะครับ เอามาครับ นี่ครับตายแล้วครับหนึ่งศพครับ ไอสัตว์ครับไอสัตว์ครับ ทำไงมันวะ โอ้โหกูไม่เอาก็ได้อีควย แม่งวิลนี่ครับอ๋ออ๋อ ครับสู้ครับสู้ครับไปครับ อ้าว ขอโทษนะครับเมื่อกี้ อุ๊บโอ้โหอย่างกับ free running อ่ะแม่งกูบอกตรง โอ้ตรงนี้ต้องว่าเป็นอย่างนี้ครับโอ้โหโอ้โห เฮ้ยชิวจุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาก่อนเฮ้ยชุบปุ๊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 บเฮ้ยครับเฮ้ยเชอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าเฮ้ย อึ๊บวายเอามาดิ อ้าวที่ไหนตรงนั้น อ้าวโทษนะครับโทษนะครับ บอกแล้วจริงมึงมาดิไอสัตว์กูรออยู่ไอ้เหี้ยกูไม่ไปแล้วกูไม่เอาแม่งแล้วก็ได้ไอสัตว์เอ้ย อ้าวมึงก็ไม่ก่อไอ้กูอ่ะไอ้คุย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้ ว้าวโอ้ my god เฮ้ยโอ้ my god โอ้ โอ้ my god อย่าโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยอย่าไอ้สัตว์ ขึ้นไปขอโทษนะครับที่มันแหลกๆ วิโอ้ โอ้ โอ้เฮ้ยโอ้ย มาครับจังหวะนี้ไปแล้วครับโอ้ยก็ขึ้นไปเอาหมึกสีดำครับเบื่อเป็นนะครับ กระโดดครับไปครับโอ้ยไม่ทัน ไอสัตว์กูจะพี่นะเออ เออกูไม่เอาแม่งแล้วยากขนาดนี้ ว่าแบบอือหืออะไรใช่ไหม แล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งโคตรเท่ครับจังหวะนี้ อย่าไปเลยครับย่าไอสัตว์ สวัสดีครับผมคือแม็กนะครับ นี่มาอยู่โอ้ยดูดูหน้าตาพ่องนี่เฮ้ยมึงมาเล่นลูกกูทำไมเขาว่าแม่งถือกล้วยด้วยไอ้สัตว์ โอ้วิ่งครับโอ้ ไอสัตว์เอาอีกแล้วไอ้ขี้โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ อ่าเริ่มใช้เวลาไปกี่นาทีครับ โอ้ยห้าสิบเก้าไปนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย